จะรักกันสัก กี่วัน นานสักกี่วัน ฉันนั้นเดาใจ ลำบาก
และพร้อมด้วยนางเอกน้องแอ๋ม
อาจ
ชญาภา
หรือ ไม่พยายามอ่านใจ ของเธอลำบากรู้แต่ปากใจมองไม่เห็น จีบคนสวย แต่ไม่รวย อารมณ์ น้ำคำไม่คงไม่ค่อยผสมหาคำใหม่
เล่นเสียงให้ฟังหน่อยสิ
ได้จ้ะ จะลา หรือว่า จะต่อ จะรักกันสัก กี่วัน
ฝากไว้ด้วยครับช่วยเชียร์ให้กับพระเอกดีไซน์น้องไอซ์อนันต์ครับ
มาทำโจ่งแจ้งแบบนี้มันไม่ดีนะเนี่ย
กับซิงเกิล ไม่ทองคำสิบ
ถึงแม้ว่าข้าสเมิงยาง จะเป็นทหารผู้ด้อยศักดิ์ แต่ความรักที่มีอยู่ นั่นก็คือจะมอบให้กับฟ้าหญิงเพียงคนเดียวผู้เจ้าค่ะ
อย่ามาทำโจ่งแจ้งแบบนี้เดี๋ยวถ้าหากผ่านไปผ่านมาเขาจะมองเราไม่ดีเอานะ
ไม่ต้องกลัวใคร ขนาดเกล้ากระหม่อม แม้ว่าจะแอบรักกับฟ้าหญิงเกล้ากระหม่อมยังไม่กลัวเลย
จะแอบเล่นอีกนานเท่าไหร่